การเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนถามว่ามันเมื่อยอยู่บ่มันก็เมื่อยอยู่ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ม่วนคือมันบ่ได้ซีเรียสค่ะ เฮาอยากหยังเฮาก็ปลูกแนวเฮาอยากกินแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เฮาบ่จำเป็นต้องปลูกหลายก็ได้ค่ะเพราะว่าเฮาปลูกพอได้มีกินบักพริกต้นหนึ่งสองต้นจังซี่นะคะ
ครับผม
เพราะเฮาบ่ได้ไปตลาด ค่ะ
ของอีแม่เป็นพื้นที่เท่าไหร่ครับอยู่ข้างหลังเฮานี่
ข้างหลัง2 งานกว่าๆนี่แหละค่ะ
2 งานเท่านั้น
ค่ะ
โอ้แต่ว่าสร้างรายได้ได้แล้ว
<laughs>
นะครับเนาะ
ค่ะพอได้ค่าเทอมลูกนี่แหละค่ะ
ครับผม ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับ สวนข่าผสมผสานนะครับพี่น้องเฮ็ดหลากหลายอย่างเนาะครับเนาะก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับอีแม่เพิ่นก่อนเนาะครับเนาะ แม่ครับ
ค่ะ
แม่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนะครับแม่
ค่ะ อันแม่วิภาวีสะสมค่ะ
ครับผมพิกัดอยู่นี่เฮาอยู่บ้านอีหยังครับแม่
บ้านชัยอุดมค่ะ
ครับผม
ตำบลเมืองเดชอำเภอเดชจังหวัดอุบลค่ะ
โอ้เป็นจังไหนมาจังไหนครับแม่คือได้มาปลูกข่าครับแต่ครับแม่งามแฮงเนาะ
กะบ่สิบ่งามคือช่วงวังหันปานใดเด้ค่ะ
ครับครับ
ไอ้ ที่แรกก็ว่าสิ เลี้ยงงัวนั่นล่ะค่ะ
อืม
ว่าสิเลี้ยงงัวบัดนี้ ทบทีแล้วงัวมันเป็นโรคค่ะก็เลย
ครับ
ขุดคลอง
อ
ขุดคืลอง
ม
ขุดคลองแล้วก็เลยเว้ากันว่าเออเฮาขุดคลองแล้วเฮา เบิ่งใน YouTube นี่ล่ะค่ะ
ครับผม
ก็เลยว่าเอ้าเฮาปลูกข่าไว้เทิงคันคูมัน ทั้งอันคลองเฮาก็เลี้ยงปลาเลี้ยงบักหอยพอได้กินจังซี่นะค่ะ
อ๋อ ครับเป็นคลองเล็กๆจั่งซี้เนาะครับเนาะ
ปลูกผัก เป็นคลองเล็กๆจังซี่แหละค่ะปลูกผักปลูกหยังพอได้กินพอบ่ได้ซื้อทุกอย่างจังซี่นะค่ะ
ครับ อ๋อครับ
ที่ไปที่มาของการอันปลูกข่าก็ได้ค่ะ
ครับผม คุณ
เฮาก็จะ มีปลา มีบักหอยค่ะ
ครับ
จ้ะ
มีฮอดกบเนาะครับเนาะ <chuckles>
ค่ะกบก็มีค่ะ <laughs> หุ่นบ่แม่นลงนะหุ่นเด้ค่ะหุ่น
โอ้นี่ครับ ครับโอ้หลายตัวให้เขาอยู่แบบธรรมชาติเลยเนาะแม่เนาะ
จ้าให้อยู่แบบธรรมชาตินะคะ
อ๋อเมื่อก่อนพื้นที่หม้องนี้มันเป็นจั่งไหนมาก่อนครับบัดแม่
อ๋อแต่กี้นั่นอันดำนาค่ะ พื้นที่ตรงนี้
อ๋อเป็นไร่นามาก่อนบ่ครับแม่
แม่นค่ะ เป็นไร่นามาก่อนค่ะ
อืม
ดำนาว่านกมันหลายก็เลย อันหาแนวใหม่มาปลูก
ครับผม
ปลูกหยังน้อนกจั่งสิบ่กิน <laughs>
อ๋อ ก็เลยได้ไปได้ข่ามาปลูกบ่ครับแม่พาพี่น้องเราย่างเลาะเบิ่ง
ก็จ้าก็เลยได้ข่ามาปลูกค่ะ
นะครับจักหน่อย
อันนี้ก็คือเฮาขายออกไปแล้วเนาะค่ะเฮาจะ
อ๋อครับ
อันปลูกสามลงใหม่ค่ะ
อ๋อถ้าเราขุดออกไปเราก็ปลูกใหม่ได้เลยแม่นบ่ครับแม่
แม่นค่ะเฮาก็ปลูกใหม่ได้เลย
อ๋อ
อันนี้เฮาก็ได้บ่ทันพออาทิตย์อยู่สองได้3มื้อนี่ล่ะมั้งค่ะ2-3 มื้อนี่ล่ะ
ครับผมเป็นข่าพันธุ์หยังแม่
อันนี้เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ค่ะ
เกษตรแดงไง
ค่ะช่วงนี้ก็สิบ่ทันได้ใหญ่สมชื่อเพิ่นดอกค่ะตัวมันใหญ่ขายออกไปเบิดแล้วแหม
อืม <chuckles> ครับผม เราก็แซมก็ใช้เวลาการปลูกนี่โดนปานใดครับแม่
ค่ะ ไอ้ โซนทางนี้ที่แรกที่สูงๆน่ะค่ะก็จะอยู่ประมาณ8เดือน
ครับ 8 เดือน
8 เดือนหา9เดือนแล้วล่ะค่ะยันคือโซนทางนี้ก็จะประมาณอยู่5เดือน6เดือนแล้วค่ะยันนี่คือ
อ๋อ ครับผม
กอที่มันสูงเขาก็ขายออกไปเบิดแล้วค่ะเหลือแต่กอบ่สูง
<chuckles> กำลังจะเริ่ม
ค่ะ
เราบำรุงเขาใหม่เนาะครับเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะอันนี้เราก็จะปลูกผักบุ้งแก้วไว้จั่งซี้นะคะ
อืม โอ้ผักบุ้งแก้วอยู่รอบตะฝั่งเนาะครับเนาะแม่เนาะ
ค่ะเราก็จะมีผักบุ้งแก้ว
โอ้เก็บกินเก็บขายได้สบายเลยครับนี่
จ้ะ ค่ะ ก็คิดว่าเด้อค่ะเหลือกินก็ว่าสิไปขายให้แม่ค้าขายข้าวปุ้นเพิ่นสิบ่ซื้อแหน่บ่แต่แม่ค้าตำบักหุ่งไปซั้นล่ะค่ะ
อืม ครับ <chuckles> ครับแม่คลองเราขุดลึกปานใดครับแม่อยู่นี่
อันคลองนี้ลึกประมาณเมตรหนึ่งนี่ล่ะค่ะ
อืมเพื่อให้ระบายน้ำซื่อๆเนาะครับเนาะ
ค่ะเพราะว่าเราปล่อยน้ำแผงโซลาร์เซลล์ลงมาแล้วเราก็เอาน้ำในคลองนี่หดสวนข่าเลยนะคะ
ครับผมแล้วระยะข่าที่เราปลูกนี่ห่างกันส่ำใดครับแม่
ประมาณเมตรนี่ล่ะค่ะบ่ได้กาน่ะนะค่ะบ่ได้ว่าเสื้อกันปลูกเอาเลยค่ะกาอันวิศวกะก็ขุดเลยค่ะ
บ่ได้ครับปลูกไปเลย <chuckles> ครับผมโอ้ดีแฮงเนาะครับเนาะ
อันนี้ก็ยังสิรกๆแหน่อยู่ค่ะ
ครับผม บัด
ก็สิมี
การดูแลรักษามันดูแลรักษายากบ่ครับแม่
บ่จ้ะ
อืม
ข่าเราก็สิใส่ปุ๋ยคอกนี่
โอ้ปุ๋ยคอกแม่นบ่ครับ
เราสิใส่ปุ๋ยคอกขี้งัวเรานี่ล่ะค่ะแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยสูตร15-15ก็ใส่ส่ำนั้นนะ
อืมครับก็ดูแลส่ำนี้
ค่ะแม่นให้แต่ปลูกมานี่ปุ๋ยคอกนี่เราก็ใส่2เทื่อ
ครับ เรื่องโรคแมลงนี่มีบ่ครับแม่
อันก็สิมีอยู่ดอกคือแต่ว่าอยู่นี่ก็บ่ค่อยเห็นเด้ล่ะค่ะถ้ามันมีก็อันมันถ้ามีหนอนเจาะลำต้นมันเฮาก็ตัดถิ่มเลยนะค่ะ
ครับ อ๋อ
ตัดถิ่มเฮาก็อันบี้ตัวหนอนเลย
ครับปลูกข่านี่เราได้ฉีดยาฉีดหยังอยู่บ่ครับแม่
บ่จ้ะบ่ได้ฉีดยาเด้ค่ะ
โอ้ง่ายเนาะครับเนาะ
จ้ะ ก็สิมีต้นมันงามก็ขายเบิดเลยล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ถ้าอีกจัก2
โอ้ ครับผม <chuckles> โอ้
เดือนพุ่นล่ะค่ะจั่งสิ
โอ้แสดงว่าเราปลูกนี่บ่ถึงปีเราก็สามารถขุดขายได้เลยแม่นบ่ครับแม่
แม่นค่ะก็สิประมาณ6 เดือน7
อืม
เดือน8 เดือน9 เดือน
ครับ
เฮาเบิ่งมัน ออกดอกเริ่มแก่แล้วจั่งสิพอเป็นพันธุ์ได้นะคะแต่ว่าถ้าเขาเจ้าสับหน่อเขาเจ้าก็สิ
อ๋อ ครับ
เป็นปีพู้นแหล้วค่ะจั่งสิสับหน่อขาย
ครับ ผม อ๋อออกดอกหมายถึงว่าเขาแก่บ่ครับนี่ครับแม่
จ้ะ
อืมแก่ก็จะ
ก็คือลำต้นเขาแข็งเขาแก่แล้วเขา สมน่าจะเป็นพอเป็นพันธุ์ได้ละมั้งค่ะคิดว่าเด้อเพราะว่าแม่
อืมเหมือนกับว่าต้นนี้มันอายุได้1 ปีบ่ครับ
ก็เพิ่งอันปลูกคือกันค่ะข่าก็ได้
อ๋อเพิ่งปลูก ครับ
เพิ่งปลูกรอบแรกคือกันนั่นล่ะค่ะ
ครับผมโอ้ยเฮ็ดดีแฮงนะครับพี่น้องบัดช่องทางการตลาดแม่ขายจั่งใดครับแม่
อัน ที่แรกอันไปซื้อมาปลูกก็คิดไว้อยู่ดอกว่าสิสับหน่อมันไปขายตลาดคิดไว้ในใจนะคะไปส่งแม่ค้าอยู่ตลาด
อืมคิดว่า ครับ
พอปลูกแล้วมันงามแล้วค่ะ มีช่อง YouTube คือเพิ่นจั่งซี้ล่ะค่ะมาถ่ายให้
ครับ
ก็ว่าถามว่าช่องทางตลาดขายจั่งใดขายอยู่ใต้คลิปนี่ล่ะค่ะ
อืม <chuckles> โอ้ออนไลน์เนาะครับเนาะ
ค่ะขายออนไลน์พูดเรื่องว่าลูกค้าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็มาเบิ่งเอาอยู่หน้าสวนจั่งซี้นะเพิ่นก็มาขอแบ่งปันไปเฮ็ดพันธุ์นะคะ
ครับผม อ๋อ ซุมื้อเป็นจั่งใดครับพอขายอยู่บ่ครับแม่
อันยามนี้ใหญ่บ่ทันขายค่ะ <laughs>
<chuckles> ใหญ่บ่ทัน นะ
นัดลูกค้าไปพุ่นล่ะค่ะกลางเดือนสิ้นเดือนพุ่นล่ะค่ะเพราะว่าอันคือจั่งซี้ก็
โอ้
มันมีเชือกมัดไว้แล้วเพิ่นจองแล้วนะคะ
โอ้เชือกมัดจั่งซี้หมายถึงว่าจองไว้ล่วงหน้าเลย
แม่นค่ะเพิ่นจองให้ไว้แล้วเรียบร้อยเพิ่นจะมาเอาประมาณสิ้นเดือนค่ะนี่
ครับ ใส่เงินไว้นำพร้อม <chuckles> ครับ โอ้
<laughs> ตัวใดมัดเชือกไว้เพิ่นจองแล้วค่ะ
ครับผม
จ้ะ
โอ้ถือว่าดีเนาะครับเนาะแม่เนาะ
ค่ะก็ถือว่าดีอยู่ค่ะการตลาดในช่วงนี้นะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าผู้ใดคิดว่าปลูกแล้วข้อยไปซื้อพันธุ์นำเจ้ามาปลูกแล้วสิซื้อคืนบ่ก็บ่เด้อค่ะ
อ๋อครับ
<laughs> เพราะว่าเราก็อัน ปลูก ในความคิดก็คิดว่าสิขายส่งตลาดคือกันนั่นล่ะค่ะ
อืมครับครับ
ค่ะพ่อพี่น้องอยากได้พันธุ์มานำก็เลยแบ่งปันกันนะคะ
ตัวนี้เราเป็นการแบ่งปันราคามิตรภาพเนาะครับแม่เนาะ
ราคามิตรภาพค่ะก้อนหนึ่ง350 บาทค่ะ
ครับผมโอ้
ราคาหน้าสวนเด้อค่ะ
ครับผม
ถ้าอัน
อะ
พี่น้องมาขุดเอาเอง350ค่ะถ้าให้ทั้งสวนเขาขุดให้ก็จะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาจักน้อยหนึ่งเพราะว่าเราต้อง
ครับ
เอิ้นคนงานมาขุดให้นะคะ
ครับแต่ว่า
ผู้ปลูกขุดบ่เป็นค่ะ
<chuckles>
แต่เสียมผู้ปลูกก็จับสิบ่ขึ้นแล้ว
ครับแต่ว่าก่อนผู้ใดจะเข้ามานะครับต้องโทรมาสอบถามเบิ่งก่อนเนาะครับเพื่อความชัวร์
แม่นค่ะในช่วงนี้ต้องถ้าผู้ใดจะเข้ามาเบิ่งหรือว่าอยากได้พันธุ์นำก็ต้องโทรมาก่อนค่ะเพราะว่าไอ้
อ่า ครับ
ย้านเฮาบ่มีกอมันใหญ่ให้เนาะค่ะ ผู้ใดมาบัดสิว่า
อ๋อย้านผิดหวังเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ โอ๊ย ข้อยคือบ่ได้กอใหญ่ผัดสิว่านะคะก็คือให้โทรมาถามก่อนถ้าข่าเฮากอใหญ่เฮาก็จั่งสิบอกว่าเขามาเอา
<chuckles> ครับ ครับผม
มาเอาได้จั่งซี้นะคะ
ครับผมอย่าลืมนะครับผู้ใดสนใจก็
ค่ะ
โทรมาสอบถามเดี๋ยวบ่าวสลามจะเอาเบอร์โทรขึ้นไว้ให้นะครับ
จ้ะ ค่ะ
บัดในคลองเขามีปลาหยังแหน่ครับแม่นี่
มีอันปลานิล ปลาตะเพียน ปลาดุกค่ะ
อ๋อปลาธรรมชาติปลากินพืชเท่านี้เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
เลี้ยงผสมกัน
พอดีอันบ่ได้ทันได้เกลืออยู่มื้อนี้ก็ได้
<chuckles> ค่ายากแต่น้ำแพ็คคาขุดคาเนาะครับเนาะ
อันพอดีกำลังอันขุดอันแพ็คข่าให้เพิ่นค่ะ
ครับ เอาแม่ครับผมเห็นบักพร้าวฟังท่านนั้นมันเป็นพันธุ์หยังครับพาพี่น้องเฮาย่างไปเบิ่งนะครับจักหน่อย
ค่ะไปเบิ่งได้ค่ะ
ครับ โอ้เป็นหลากหลายเนาะครับเนาะอยู่ในนี่นอกจากข่าก็มีพวกบักเขียบอะโวคาโดหลายอย่างหลายแนวกล้วยก็มี
ค่ะ แม่นค่ะ กล้วยก็มีค่ะ
<chuckles> ไปกินเนาะแม่เนาะ
จ้า ปลูกไว้กินค่ะ คืออินทผลัมจั่งซี้ก็ปลูกอยู่ค่ะ
อินทผลัม ครับ
แต่
เนื้อเยื่อบ่ครับแม่
อันเนื้อเยื่ออยู่ทางพี้ค่ะ
โอ้
เนื้อเยื่อนั่นซื้อเพิ่นมาอัน
ครับ
ต้นละ 3,000 ค่ะ สามใบค่ะ ซื้อมาสองต้น 6,000
3,000 3ใบ ครับ
<laughs> นี่ค่ะ ถ้าเนื้อเยื่อทางนี้ค่ะ
โอ้นี่ทางนี้ก็มีข่าคือกันครับพี่น้อง
จ้ะ จ้ะ
รอบบ้านงามเนาะครับเนาะ
จ้ะ
บัดนี้แม่อยู่นี่มีข่าจักสายพันธุ์ครับ
อยู่นี่มีสองสายพันธุ์นี่แหละค่ะ แต่กินมีข่าแดงหน่อยอยู่ก็เลยเอาออกนะคะ
อ๋อครับผม
ก็สิมีข่านวลที่ว่ามันเป็นใบแหลม
ครับ อ๋อข่านวลก็มี
ๆ ค่ะ ข่านวลข่าโคมบ้านเฮานี่แหละค่ะ คิดว่า
อ๋อครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นบักพร้าว
พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งบักพร้าวครับอู้พันธุ์หยังล่ะครับนี่มันคือเหลืองอุยหุยดีแท้ครับแม่
ไอ้เพิ่นว่าอันบักพร้าวอันไอ้หยังล่ะค่ะ ไอ้อันบักพร้าวเหลืองมาลายูบ่เพิ่นว่า หรือว่าน้ำบ้านเฮาสิเอิ้นบักพร้าวไฟบ่จักค่ะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าน้ำบ้านคันว่าบักพร้าวไฟมันผัดคือจั่งหน่วยใหญ่ค่ะ คือจั่งบ่เตี้ยปานนี้ อันนี้
ครับผม
ปลูกที่แรก 3 ปีเพิ่นก็เป็นหน่วย
3 ปีเท่านั้น
แม่นค่ะเพิ่นเป็นหน่วยแต่อยู่ซ้ำค่ะ
เหมือนบักพร้าว โอ
อันนี้เพิ่นเป็นหน่วยมานี่ได้
้
3 ปี เพิ่นเพราะว่าปลูกมาได้ 6 ปีแล้วค่ะ
ครับผมปลูกทั้งเบิดจักต้นครับนี่
แล้ว บักพร้าว 12 ต้นค่ะ
12 ต้นโอ้เพาะเองนำบ่ครับแม่ครับ
จ้ะ อันนี้แม่นค่ะ อันนี้เพาะให้ลูกค้าเพิ่น
โอ้ตัวขายต้นจักบาทละครับแม่นี่
ต้นละ 120 บาทค่ะ พันธุ์บักพร้าว
ห้วยเป็นเอาไปปลูกตัวละครับพี่น้อง <chuckles>
<laughs>
ยอดสั่งยังหลายอยู่บ่ครับตัวนี้ หรือ
ก็มีเรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเนาะครับเนาะ
ผู้ละ 5 ละ 2 ละ 10 ผู้ใดมาซื้อข่าแหน่เพิ่นก็เห็น พันธุ์บักพร้าวมัน
ครับ โอ
สีเป็นตาแซ่บบ่จ๊ะค่ะ <laughs> เพิ่นก็เอาไปปลูกนำคือกันค่ะ
้ ครับ โอ้นี่เฮาเอามากาไว้ในปอกเฮาจังซี่บ่ครับแม่
แม่นค่ะ อันต้นนี้เพิ่นออกหากแล้วเฮาจั่งอัน เพิ่นออกงอกแล้วเฮาจั่งเอามาใส่ถุงเนี่ยนะค่ะ
ครับผมโอ้เฮ็ดดีแฮงครับพี่น้อง
ก่อนเฮาสิมาใส่ถุงเฮาก็สิให้เพิ่นออกงอกแบบนี้นะคะ คือเฮาให้เพิ่นออกหน่อออกตาแล้วนะคะ นี่เพิ่งเอาลงมื้อเช้านี่ค่ะ
อ๋อนี่ออกแท่งนอก่อนเนาะครับเนาะ
แทงหน่อก่อนค่ะเฮาจั่งเอามาลงถุงนะคะ
โอ้ 3 ปี
เพราะว่าอันเฮาบักพร้าวมันบ่ได้ออกงอกทุกต้นน่ะนะคะ
ครับผม โอ้ หลายต้นเลยครับ
ค่ะ
บักพริกบักเขือก็บ่อึดกินอึดอยากเนาะครับเนาะ <laughs> เป็นปลอด
กะ มีพอได้กินอยู่ค่ะ
ครับ โอ้ พี่ครับพี่น้อง โอ้ เขาจะปาดหัวก่อนเนาะครับเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะ เฮาจะปาดหัวก่อนค่ะ
ปาดหัวไว้
ปาดหัวแล้วเฮาก็เอาแช่น้ำ
ครับ
เอาลงไว้ในคลองนี่แหละค่ะ จัก 3-4 มื้อให้น้ำซึมเข้าสักวันค่ะ
แต่สีมันก็สีงามเป็นไม้ประดับก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้า แม่นค่ะ ลางคนเขาเจ้าก็ว่าเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับ เพราะว่าสีมันแปลกๆดีจังซี้
ครับผม
จ้ะ
แล้วสุดท้ายแม่ครับ มีหยังจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ สำหรับการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน
การเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนถามว่ามันเมื่อยอยู่บ่ มันก็เมื่อยอยู่ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันก็ม่วน คือมันบ่ได้ซีเรียสค่ะ เฮาอยากหยังเฮาก็ปลูกแนวเฮาอยากกิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เฮาบ่จำเป็นต้องปลูกหลายก็ได้ค่ะ เพราะว่าเฮาปลูกพอได้มีกิน บักพริกต้นหนึ่งสองต้นจังซี้นะคะ
ครับผม
เพราะเฮาบ่ได้ไปตลาด ค่ะ
ของอีแม่เป็นพื้นที่เท่าไหร่ครับ อยู่ข้างหลังเฮานี่
ข้างหลัง 2 งานกว่าๆนี่แหละ
2 งานเท่านั้น
ค่ะ
โอ้ แต่ว่าสร้างรายได้ได้แล้ว <laughs> นะครับเนาะ
ค่ะ พอได้ค่าเทอมลูกนี่แหละค่ะ
ครับผม นี่แหละครับ ผู้ใดสนใจพันธุ์หรือบ่อยากได้พันธุ์บักพร้าว พันธุ์ข่าก็ติดต่อสอบถามมาได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
มาพูดคุยกันเบิ่งก่อนนะครับ
ค่ะ แม่นค่ะ แวะมาเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องโทรมาก่อนเด้อค่ะ เพราะว่า
ครับผม
อันยามกลางเว็นบ่ได้อยู่ค่ะ ไปร้านซ่อมเครื่อง
อ๋อ มีงาน ใช้อิเล็กทรอนิกส์ มีงานเฮาเฮ็ดคือกันเนาะครับเนาะ
จ้า จะอยู่สวนแต่วันอาทิตย์นะคะ
ครับผม ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวสลามขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็ติดตามให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณอีแม่ครับให้ข้อมูลครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ